ธุรกิจที่ฮาลาล การเงินที่ฮาลาลเพราะมันบ่งบอกถึงการมี ชีวิตที่ฮาลาล ฮาลาลในดุนยา แล้วก็ฮาลาลในอาคิเราะห์ ในนามของคนรุ่นใหม่ ที่ทำธุรกิจ ความคล่องตัวความเร็วเป็นเรื่องที่เราเลือกอันดับแรกนะครับงั้น ในนามของคนรุ่นใหม่ผมอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกคนให้มามีส่วนเข้ามาร่วมในการผลักดันให้ธนาคารอิสลาม ได้ เกิดการใช้งานในพื้นที่ที่มากขึ้นรวมถึงการเข้ามาใช้ในแอปพลิเคชันที่เปิดตัวนี้มากขึ้นนะครับและผมคนหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกกับทาง เอ็ม ดี แล้วก็ทีมบริหารรวมถึง พี่น้องจากธนาคารทุกท่านว่าขออาสานะครับที่จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะทำหน้าที่เชิญชวนคนรุ่นใหม่ด้วยกันแล้วก็จะออกไปบอกกับทุกคนนะครับว่า ไอแบงค์ กลับมาพร้อมที่จะดูแลนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ด้วยครับ แล้วข้อสุดท้ายที่อยากจะเชิดชูเชิญพวกเราเชิดชู ธุรกิจที่ฮาลาล การเงินที่ฮาลาลเพราะมันบ่งบอกถึงการมี ชีวิตที่ฮาลาล ฮาลาลในดุนยา แล้วก็ฮาลาลในอาคิเราะห์ ประสบความสำเร็จในดุนยาและประสบความสำเร็จในอาคิเราะห์ ฉะนั้น ในประเทศไทยที่มีประชากรไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามีธนาคารอิสลาม มันไม่มีความภาคภูมิใจมากไปกว่านี้อีกแล้ว เอ็ม ดี ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมโดยกำเนิดและไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เห็นคุณค่าของการพัฒนาและลงมาจัดงานเปิดตัวในพื้นที่เราก็ไม่ได้เห็นง่ายแบบนี้เพราะงั้นผมเชิญชวนทุกคนให้ร่วมเชิดชูธนาคารที่พร้อมทำธุรกิจ ทำธุรกรรมการเงินของเราให้ฮาลาลเพื่อให้ชีวิตของเราฮาลาลในดุนยาแล้วก็ฮาลาลในอาคิเราะห์เพื่อที่เราเพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้พึงพอใจในการใช้ชีวิตของเราในดุนยาและการมีชีวิตของเราในวันอาคิเราะห์สุดท้ายขอดุอานะครับให้อัลลอฮฺประทานทางนำ ที่สวยงามให้กับท่าน เอ็ม ดี ของเราอามีน เราขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺทรงประทานริสกีที่บารอกะฮ์ให้กับพวกเราทุกๆคนขอดุอาให้อัลลอฮฺทรงประทานความง่ายดายให้กับการทำงานของพวกเราทุกคนเราขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคัดเลือกพวกเราทุกคนให้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายขอดุอาให้แอปพลิเคชัน ไอแบงค์ นะครับได้ถึงหนึ่งล้าน user เร็วๆนะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานะบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์